ตอนที่สามร้อยยี่สิบแปดหยวนเอินที่น่ากลัว แต่ในเวลานี้ข้อได้เปรียบเหล่านี้ดูเหมือนจะไร้ความหมายบูม ท่ามกลางเสียงคำรามพายุทั้งหมดถูกส่งปลิวว่อนด้วยดาบอันทรงพลังนั้นและเซี่ยเซี่ยก็หมุนตัวไปชนกำแพงหอพักที่อยู่ห่างออกไปห้าเมตร ดวงตาของหญิงสาวผมสีแดงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและเธอกำลังจะไล่ตามต่อไปหลังจากถือดาบยาวไว้ในมือ ในขณะนี้พื้นที่หอพักทั้งหมดของนักเรียนที่ทำงานและศึกษาก็สว่างไสวลูกบอลแสงสีทองส่องเหมือนดวงอาทิตย์และเสียงที่ภาคภูมิใจดังขึ้น ฮ่าฮ่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมาที่นี่โจมตีและฆ่านักเรียนดึกฉันเห็นคุณมีอะไรจะพูดอีก ลมหายใจอันแรงกล้าลงมาจากท้องฟ้ากวาดล้างพลังงานมืดที่เหนียวเนอะหนะในอากาศ ร่างหนึ่งกางปีกสีขาวและลงมาจากท้องฟ้าปิดกั้นร่างของเซี่ยเซี่ยมันคือเล่อเจิ้งหยู เล่อเจิ้งหยูจ้องมองที่หญิงสาวผมแดงด้วยดวงตาที่ลุกโชนฉันเห็นว่าคราวนี้คุณจะไปที่ไหน เด็กสาวผมแดงมองเขาอย่างเย็นชาออกไปจากที่นี่เสียงของเธอหวานแต่เจตนาฆ่าของเธอยังคงไม่ลดลง เล่อเจิ้งหยูตะคอกอย่างเย็นชาคุณได้เปิดโปงธรรมชาติของคุณในฐานะผู้นำวิญญาณที่ชั่วร้าย เทวดาตกสวรรค์ไม่มีสิ่งที่ดีเลย ให้ฉันทำเพื่อความยุติธรรมเพื่อท้องฟ้าในวันนี้และยอมรับคุณ ขณะที่พูดวงแหวนวิญญาณที่สองบนร่างกายของเขาส่องแสง และเมื่อเขายกมือขึ้น ดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงก็ปรากฏขึ้นจากที่ใดดาบยาวสีทองตรงกันข้ามกับดาบยาวสีม่วงดำในมือของหญิงสาวผมแดง หญิงสาวผมแดงจ้องมองที่เล่อเจิ้งอยู่ด้วยดวงตาลึกๆคุณคิดว่าฉันกลัวคุณจริงๆเหรอ มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นในบรรดาวงแหวนวิญญาณสีม่วงดั้งเดิมสองวงวงล่างมีแสงวาบและปรากฏขึ้นอีกครั้งโดยไม่คาดคิด แหวนวิญญาณสีม่วงถูกแยกออกและกลายเป็นวงแหวนสีม่วงสามวงในเวลาเดียวกันออร่าของหญิงสาวผมแดงก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน ดวงตาของเล่อเจิ้งอยู่เริ่มระแวดระวังและเขากระพือปีกไปด้านหลังดูดซับโมเลกุลพลังงานคุณลักษณะแสงในอากาศ ในขณะนี้เขาตระหนักว่าอีกฝ่ายมีทักษะวิญญาณที่คล้ายกับการเลียนแบบซึ่งสามารถปกปิดการฝึกฝนของเขาเองหากเป็นเวลากลางวันเขาจะมีความมั่นใจอย่างยิ่งที่จะกำจัดคู่ต่อสู้ด้วยวิญญาณทูตสวรรค์ศักดิ์ แต่ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนและระดับการฝึกฝนของคู่ต่อสู้ไม่ได้ด้อยกว่าเขากลางคืนเหมาะสำหรับปรมาจารย์จิตวิญญาณแห่งความมืดอย่างไม่ต้องสงสัยในการต่อสู้ ในขณะนี้ ในอีกด้านหนึ่งมีร่างสามร่างมาถึงพวกเขาคือถังอูหลินกู่เย่สวีเสี่ยวเหยียน ถังอูหลินเห็นเซี่ยเซี่ยที่กำลังพยายามลุกขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็วและเขารีบไปที่ด้านข้างของเซี่ยเซี่ยทันทีเพื่อขวางเขา เกิดอะไรขึ้นถังอูหลินถามเสียงทุ้ม ก่อนที่เซี่ยเซี่ยจะตอบเล่อเจิ้งอยู่ก็รีบพูดว่าคุณไม่เห็นเหรอหัวหน้าวิญญาณชั่วร้ายของนางฟ้าตกสวนแอบเข้าไปในวิทยาลัยในตอนกลางคืนและพยายามโจมตีนักศึกษาที่ทำงานของเรา ถังอูหลินคุณกำลังรออะไรอยู่เพื่อตามผมมาเราจะจับตัวเธอไปพร้อมกันและส่งเธอไปที่สำนักวิชาการของวิทยาลัยเพื่อดำเนินการทางกฎหมาย ใบหน้าของถังอูหลินมืดมนเล็กน้อยเพราะเขาเห็นว่าเซี่ยเซี่ยมีเลือดไหลออกจากมุมปากของเขาซึ่งเห็นได้ชัดว่าได้รับบาดเจ็บทำร้ายคู่ขายกโทษให้ไม่ได้ ในเวลานี้เขายังจำหญิงสาวผมแดงได้และเดินช้าๆไปที่ด้านข้างของเล่อเจิ้งอยู่เพื่อยืนนิ่ง ในอีกด้านหนึ่งกูเย่ก็เดินขึ้นเช่นกันสวีเสี่ยวเหยียนยืนอยู่ข้างเซี่ยเซี่ยและปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาโดยตรง ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนเหมาะให้เธอเล่นแสงดาวสว่างขึ้นบนท้องฟ้าและแสงเจิดจ้าปกคลุม แท่งน้ำแข็งวงล้อดวงดาว หญิงสาวผมแดงไม่แสดงอาการขี้ขลาดเมื่อเผชิญหน้ากับนักศึกษาฝึกงานทั้งสี่เธอชี้ไปที่เซี่ยเซี่ยพร้อมกับดาบยาวในมือฉันจะฆ่านาย ในขณะที่พูดวงแหวนวิญญาณดวงที่สามที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเธอก็สว่างขึ้นและเธอก็แกว่งไปแกว่งมาเธอพุ่งตรงไปยังเซี่ยเซี่ยเหมือนลูกธนู ปีกบนหลังของเธอเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มเมื่อยืนอยู่ในอากาศภายใต้การแสดงของวงแหวนวิญญาณที่สามร่างกายของเธอดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกมืด แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องไปทุกที่วงแหวนวิญญาณดวงแรกของเล่อเจิ้งหยูส่องแสงและแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องประกายแวววาวก็พุ่งออกมาจากร่างของเขาเป็นจุดศูนย์กลาง ภายใต้การส่องสว่างของแสงศักดิ์สิทธิ์ถังอูหลินและคนอื่นๆสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างของหญิงสาวผมแดงดึงภาพติดตาออกมาหลายชุด และแต่ละภาพก็แข็งจนรู้สึกไม่ชัดเจน สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือความผันผวนของพลังงานที่ควบแน่นจากร่างกายของเธอนั้นทรงพลังอย่างยิ่งและเต็มไปด้วยความเฉียบคมและหากไม่มีการป้องกัน เป้าหมายเดียวคือเซี่ยเซี่ย ความเกลียดชังนี้มากแค่ไหนเขาต้องการโจมตีเซี่ยเซี่ยโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง วงแหวนวิญญาณที่สามบนร่างของเล่อเจิ้งอยู่ก็สว่างขึ้นเช่นกันและเขาชี้ไปที่หญิงสาวผมแดงที่ถือดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงอยู่ในมือแสงผู้พิพากษา ลำแสงขนาดใหญ่ส่องลงมาจากท้องฟ้าและฟาดลงมาตรงๆหากหญิงสาวผมแดงยืนกรานที่จะโจมตีเซี่ยเธอจะต้องถูกโจมตีด้วยแสงแห่งการตัดสินที่ทรงพลังนี้อย่างแน่นอน ถังอูหลินก็เคลื่อนไหวเขาจะไม่โกรธได้อย่างไรเมื่ออีกฝ่ายต้องการฆ่าเซี่ยเซี่ยมือขวาที่ปกคลุมด้วยเกล็ดสีทองเขาตบออกด้วยฝ่ามือและสกัดกั้น ที่นี่เป็นสถานศึกษาดังนั้นเขาจึงต้องรักษามือไว้มิฉะนั้นสิ่งที่เขาเอาไปจะเป็นกรงเล็บมังกรทอง แต่ถึงกระนั้นด้วยพละกำลังอันน่าอัศจรรย์ของเขาแม้ว่าชิ้นส่วนโลหะหายากจะถูกยิงมันก็น่าจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยแสงสีเงินวาบบนร่างของกูเย่เธอมาถึงด้านข้างของเซี่ยเซี่ยมือของเธอมีน้ำแข็งเกาะสวีเสี่ยวเหยียนชี้ไปที่ท้องฟ้าด้วยแท่งน้ำแข็งวงล้อดวงดาวของเขาและวงล้อดวงดาวก็ปรากฏขึ้นบนพื้นจากอากาศเบาบาง โซสตาล้อคดเคี้ยว มันเกือบจะเป็นแสงสีทองวาบและสาวผมแดงถูกส่งล้อแห่งดวงดาวดึงลงมาก่อนไม่ว่าพลังโจมตีของเธอจะทรงพลังเพียงใดเธอก็จะหยุดอยู่ชั่ววินาทีต่อหน้าการจัดตั้งวงล้อแห่งดวงดาวนี่คือจุดที่สวีเสี่ยวเหยียนมีอำนาจมากที่สุด ย้อนกลับไปในตอนนั้นวูชางกงถูกขัดจังหวะด้วยทักษะวิญญาณของเธอและสูญเสียความมืดไปเล็กน้อยสวีเสี่ยวเหยียนตอนกลางคืนน่ากลัวมาก แสงแห่งการพิพากษาก็ตกไปเด็กสาวผมแดงที่ถูกล่ามไว้ด้วยโซ่แห่งกงล้อแห่งดวงดาวไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ อย่าทำร้ายเธอเซี่ยเซี่ยร้องออกมาทันที ฝ่ามือที่ถังอูหลินตบและไม้จิ้มน้ำแข็งที่กูเย่กำลังจะปล่อยหยุดลงพร้อมกันแต่แสงแห่งการตัดสินยังคงตกอยู่ บูม ภายในเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรมันถูกระเบิดของแสงแห่งคำพิพากษาปกคลุมอย่างสมบูรณ์และผลกระทบที่ทรงพลังทำให้ถังวูหลินและคนอื่นๆผงะถอยหลังอย่างไม่มั่นคง จิตวิญญาณการต่อสู้ของทูตสวรรค์ศักดิ์ที่ทรงพลังเช่นนี้พลังของการระเบิดนี้แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้กับเสือขาวของวูไซโด แต่ก็เกือบจะเหมือนกัน และเมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของเล่อเจิ้งอยู่ก็เห็นได้ชัดว่าเขายังมีพลังงานเหลืออยู่ เขาเป็นเพียงฐานการฝึกฝนของวงแหวนที่สามเท่านั้น พื้นดินเป็นสีดำไม่เกรียมและสถานที่ที่ถูกโจมตีกลายเป็นหลุมลึก คุณเซี่ยเซี่ยตะโกนและรีบวิ่งไปที่หลุมลึก แต่ในขณะนี้แสงสีม่วงดำสว่างวาบขึ้นทันที เซี่ยเซี่ยระวังด้วยถังอูหลินตะโกนและร่างของเซี่ยเซี่ยที่พุ่งผ่านก็แข็งไปชั่วครู่และถูกดึงกลับอย่างกระทันหัน นี่คือถังอูหลินด้วยจิตใจที่พิถีพิถันเมื่อพวกเขามาถึงที่นี่พวกเขาก็พันหญ้าสีเงินสีน้ำเงินหลายผืนรอบเอวของคู่หูอย่างเงียบๆแน่นอนว่าเซี่ยเซี่ยได้รับการช่วยเหลือในช่วงเวลาวิกฤตนี้ แสงสีม่วงดำยังคงผ่านร่างของเซี่ยต้องขอบคุณแรงดึงของถังอูหลินแสงสีม่วงดำไม่ได้ตัดร่างของเขาออกแต่เหลือเพียงเส้นข้างหน้าเขาที่ยาวกว่าหนึ่งฟุตพร้อมเนื้อและเลือด เซี่ยเซี่ยถังอูหลินพุ่งไปข้างหน้าในขณะที่เลือดพุ่งออกมาท่ามกลางเสียงคำรามเขาไม่สามารถยั้งมือได้อีกต่อไปและกรงเล็บของมังกรทองก็ระเบิดออกมา และในเวลาเดียวกันแสงสีทองเข้มก็สว่างวาบและเขาใช้การโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดทันที กรงเล็บที่น่ากลัวของมังกรทอง อีกฝ่ายต้องการฆ่าเซี่ยเซี่ยจริงๆเซี่ยเซี่ยหยุดพวกเขาไม่ให้โจมตีเธอแต่เธอกลับแอบขึ้นมาแทน ถ้าถังอูหลินไม่รั้งเซี่ยเซี่ยย้อนเวลากลับไปด้วยดาบนี้เซี่ยเซี่ยอาจตายแล้ว นี่ไม่ใช่การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของหลิงไถและไม่ใช่พื้นที่ลวงตาเมื่อผ่าครึ่งสิบเซี่ยเซี่ยจะไม่สามารถอยู่รอดได้ กรงเล็บที่น่าสะพรึงกลัวของมังกรทองเฉือนไปทางหลุมลึกและในหลุมลึกร่างเดิมที่มีผมสีแดงก็พองขึ้นและกระแสลมแรงก็ปะทุขึ้นท่ามกลางเสียงคำรามที่รุนแรง พื้นก็แตกหลุมลึกซึ่งแต่เดิมมีเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรขยายโดยตรงเป็นสิบเมตร และในเวลาเดียวกันกระจกของห้องพักรวมโดยรอบก็แตกเป็นเสี่ยงๆจะเห็นได้ว่าการโจมตีนี้ทรงพลังเพียงใด เล่อเจิ้งอยู่ผู้ซึ่งปล่อยแสงแห่งการตัดสินออกมาอดไม่ได้ที่จะเปิดปากของเขาเล็กน้อยเมื่อเห็นฉากนี้เดิมทีในสายตาของเขาทางอูหลินเป็นเพียงน้องใหม่ ที่ดีที่สุดคือน้องใหม่ที่เก่งในการตีเหล็กเขาเป็นสามารถเข้าสู่วิทยาลัยเชรคได้ตามธรรมชาติโดยอาศัยความสามารถในการตีเหล็กของเขา ตอนที่สามร้อยยี่สิบเก้าผลการต่อสู้ ในขณะนี้เล่อเจิ้งอยู่ตระหนักว่าเขาตัดสินผิดพลังโจมตีของผู้ชายคนนี้ เมื่อกรงเล็บที่น่ากลัวของมังกรทองถูกเหวี่ยงออกไปด้วยการฝึกฝนของเล่อเจิ้งอยู่เขารู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่างกายและเขาไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อยที่จะสามารถสกัดกั้นการโจมตีได้ อย่างไรก็ตามการดำรงอยู่ในหลุมลึกนั้นได้ปิดกั้นมันไว้ เด็กสาวผมแดงคนเดิมหายไปถูกแทนที่ด้วยยักษ์ย้ายสูงห้าเมตร อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันของเธอไม่ค่อยดีนักกรงเล็บมังกรทองของถังอูหลินไม่เพียงแต่มีพลังที่น่ากลัวเท่านั้น มันเป็นการผสมผสานระหว่างท่วงท่าอันเป็นเอกลักษณ์ของหมีเดรดคลอสีทองเข้มและกรงเล็บมังกรทอง บนแขนและไหล่ขวาของเธอมีรอยแผลลึกห้าเส้นกรีดผ่านเส้นผมและเลือดก็ไหลออกมา ถังอูหลินก็รู้สึกอึดอัดเช่นกันแรงกระแทกโดยตรงทำให้ร่างกายของเขาลอยขึ้นและมีเพียงกำแพงอากาศที่กู่เย่วางลงซึ่งแทบจะไม่สามารถรองรับเขาได้ไม่เจ็บมาก อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นร่างที่อยู่ตรงหน้าเขาทุกคนก็ตกตะลึง ร่างกายที่สง่าผ่าเผยพละกำลังที่น่าเกรงขามและวิธีการโจมตีที่สามารถบีบอัดอากาศเพื่อโจมตีได้ นี่ไม่ใช่ลิงยักษ์ไททันหรือจิตวิญญาณการต่อสู้ลิงยักษ์ย้ายไททันของหยวนเอิน เกิดอะไรขึ้นมันคืออะไรบนโลก ดวงตาของยักษ์ย้ายเป็นสีแดง และเขามองไปที่เซี่ยเซี่ยอย่างดุเดือดเห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของเขาไม่คงที่อย่างมาก กู่เย่ยืนอยู่ข้างทางอุลินพายุได้ก่อตัวขึ้นรอบตัวเธอเล่อเจิ้งอยู่ที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ตอบสนองเช่นกันกระพือปีกของเขาและลอยอยู่กลางอากาศด้วยท่าทางเคร่งขรึม หลังจากทนแสงแห่งการพิพากษาและกรงเล็บมังกรทองแห่งความกลัวของถังอูหลินเจ้าผู้นี้ยังคงทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าตัวเขาเองนี่ไม่ใช่ผู้ควบคุมจิตวิญญาณชั่วร้ายธรรมดา คุณคุณคือหยวนเอินใช่ไหมถังอูหลินถามอย่างสงสัยหลังจากที่ความโกรธของเขาสลายไป ในขณะนี้คลื่นของออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็ตกลงมาจากท้องฟ้าออร่าเหล่านี้มาอย่างกระทันหันจนไม่มีใครสามารถโต้ตอบได้ คนแรกที่ต้องทนทุกข์ทรมานคือเล่อเจิ้งอยู่ที่ถูกลอยอยู่ในอากาศเขาถูกกดดันโดยตรงจากแรงกดดันที่ทรงพลังมาก ไม่เพียงแต่ร่างกายของเขาจะล้มลงกับพื้นเท่านั้นแต่เขายังล้มลงบนใบหน้าของเขาและลงสู่พื้นก่อนเขาถูกกดอย่างแน่นหนาสู่พื้นด้วยพลังกดดัน จากนั้นก็มีสวีเสี่ยวเหยียนและเซี่ยได้รับบาดเจ็บและสวีเสี่ยวเหยียนกำลังกายไม่สูงนักเมื่อเผชิญกับแรงกดดันเขาถูกบดขยี้กับพื้นโดยไม่มีการต้านทานใด ฮ่าฮ่า ทั้งอูหลินตอบสนองได้เร็วที่สุดเขาดึงกู่เย่ขึ้นมาและกอดกู่เย่ไว้ในอ้อมแขนของเขาในขณะเดียวกันแหวนวิญญาณบนร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไป แหวนวิญญาณสีทองปรากฏขึ้นและร่างมังกรสีทองก็ระเบิดในเวลาเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลนั้นร่างกายของเขายังคงแกว่งไปมาและเขาคุกเข่าข้างหนึ่ง ในขณะนี้หยวนเอินได้แสดงความสามารถอันทรงพลังของเธอภายใต้แรงกดดันอันหนักหน่วงเธอคำรามเธอล้มลงและล้มลงทั้งสี่ แต่เธอก็ยืนหยัดอย่างแข็งทื่อร่างกายที่สูงห้าเมตรของเธอรับแรงกดดันมากกว่าคนอื่นๆแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่ยอมใคร อย่างไรก็ตามภายใต้แรงกดดันที่รุนแรงนี้พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ร่างสองร่างลงมาจากท้องฟ้าและร่อนลงต่อหน้าทุกๆคนทั้งสองคนดูเหมือนจะอยู่ในวัยสามสิบ ร่างหนึ่งมีเจ็ดวงวิญญาณส่องประกายบนร่างกายของเขาและอีกหนึ่งวงมีวิญญาณหกวงอย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ากลัวคือพวกเขาทั้งหมดสวมชุดเกราะที่ส่องแสง ปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ แม้ว่าวงแหวนที่หกและเจ็ดจะทรงพลังกว่าพวกเขามากแต่พวกเขาก็ยังไม่ถึงจุดที่พวกเขาสามารถระงับได้ด้วยลมหายใจด้วยการเพิ่มขึ้นของชุดเกราะเท่านั้นที่ทำได้ ชุดเกราะคือการดำรงอยู่ที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของปรมาจารย์จิตวิญญาณได้สองระดับตัดสินจากรูปแบบและความซับซ้อนของรูปแบบบนชุดเกราะทั้งสองนี้น่าจะเป็นชุดเกราะสองคำนั่นคือชุดเกราะของจริง เกิดอะไรขึ้น ทำไมนักศึกษาที่ทำงานถึงต่อสู้กันเป็นการส่วนตัวหัวหน้าชุดเกราะต่อสู้เจ็ดวงแหวนถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ในเวลาเดียวกันเขาก็ค้นพบสถานการณ์ของเซี่ยเซี่ยเขาชี้มือขวาและเคาะสองสามครั้งในอากาศเลือดที่หน้าอกหยุดไหล รายงานรายงานเล่อเจิ้งอยู่ต่อสู้และพูดโดยที่ใบหน้าของเขาอยู่บนพื้น ปรมาจารย์ชุดเกราะศึกเจ็ดวงแหวนโบกมือและในทันทีความกดดันก็หายไปและทุกอย่างก็กลับสู่ปกติ อธิบาย เล่อเจิ้งอยู่ยกนิ้วขึ้นและชี้ไปที่หยวนเอินแล้วพูดว่าเธอเอง เธอเป็นนายวิญญาณที่ชั่วร้ายและเธอยังมีนางฟ้าตกสวรรค์อีกองค์ที่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เธอแอบเข้าไปในหอพักนักศึกษาที่ทำงานของเราในตอนกลางคืนโจมตีเซี่ยเซี่ยและฆ่ามันเสียพวกเราพอเจอเข้าก็ลุกขึ้นขัดขืนก็เลยทำไปขอให้เจ้าหน้าที่เอาตัวมันลงเสียและสอบสวนอย่างรัดกุมมีผลแน่นอน ปรมาจารย์ชุดเกราะศึกเจ็ดวงมองไปที่หยวนเอินอย่างสงสัยและพูดว่าคุณคือหยวนเอินจากชั้นหนึ่งชั้นสองหรือไม่ ร่างกายของหยวนเอินหดตัวลงอย่างช้าๆเมื่อเธอกลับมาเป็นสาวผมแดงเหมือนเหมือนเธอเหลือเพียงถุงน่องสีดำบนร่างกายของเธอและชุดนักเรียนก็ขาดออกจากการเปลี่ยนแปลง เธอหยิบเสื้อโค้ทออกมาสวมมองไปที่ผู้บังคับใช้ด้วยใบหน้าเย็นชาแล้วพูดว่าฉันเอง เกิดอะไรขึ้นผู้บังคับใช้กฎหมายมองเธออย่างสงสัยในฐานะหัวหน้าทำไมคุณถึงทำร้ายเพื่อนร่วมชั้นของคุณ ถามเขาหยวนเอินยกนิ้วให้เซี่ยเซี่ยด้วยใบหน้าแดง สถานการณ์ของเซี่ยเซี่ยในเวลานี้ไม่ค่อยดีนักแม้ว่าเลือดจะถูกผนึกไว้แต่หยวนเอินเกลียดดาบเล่มนั้นเป็นอย่างมาก และพลังงานมืดที่แข็งแกร่งก็ส่งผลกระทบต่อเส้นเมริเดียนของเขาอย่างต่อเนื่อง เมื่อถึงความต้านทานที่ค่อนข้างดีฉันเกรงว่ามันจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ฉันฉันเขามองไปที่หยวนเอิน พูดไม่ออกเล็กน้อย เรากลับไปก่อน แล้วเราจะคุยกันถึงเรื่องนี้ปรมาจารย์ชุดเกราะคนที่หกกล่าวกับปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้แหวนที่เจ็ด ดี ครึ่งชั่วโมงต่อมา วิทยาลัยเชรคสารชั้นนอก สำนักงานการสอน ฝ่ายวิชาการรับผิดชอบงานประจำวันและฝ่ายการสอนรับผิดชอบการจัดการนักเรียน เฉินยี่และวู่ฉางคงถูกเรียกไปที่สำนักงานการสอนในเวลานี้ยังมีชายวัยกลางคนซึ่งเป็นครูใหญ่ประจำชั้นประถมหนึ่งและสองแต่พวกเขาทั้งหมดยืนอยู่ และคนเดียวที่นั่งอยู่ที่นั่นในสำนักงานการสอนคือคณบดีของวิทยาลัยเชรคชั้นนอกไช่เย่เอ๋อ ทั้งอูหลินกู่เย่สวีเสี่ยวเหยียนยืนอยู่ด้วยกันและทั้งสามคนมีสีหน้าแปลก ฮ่าฮ่า บาดแผลบนหน้าอกของเซี่ยเซี่ยได้รับการรักษาโดยอาจารย์ของแผนกบำบัดแล้วและมันถูกพันไว้เขายืนอยู่ที่นั่นด้วยศีรษะของเขาโค้งคำนับ หยวนเอินเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนของเธอและยืนอยู่อีกด้านหนึ่งแต่สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่เซี่ยเซี่ยดูเหมือนว่าเธอกำลังจะกินเขา เล่อเจิ้งอยู่มีการแสดงออกที่แปลกประหลาดที่สุดยืนข้างถังอูหลินกล้ามเนื้อใบหน้าของเขากระตุกเป็นระยะระยะมีความไม่พอใจบนใบหน้าของเขาแต่มันแปลกกว่านั้น ผู้เฒ่าใช่ เรื่องนี้ได้รับการสอบสวนแล้วโดยทั่วไปแล้วการต่อสู้เกิดจากความเข้าใจผิด เข้าใจผิด ปล่อยให้นักเรียนที่ทำงานศึกษามีส่วนร่วมในความเข้าใจผิด และได้รับบาดเจ็บฝอกฉันสิความเข้าใจผิดคืออะไร เสียงของผู้เฒ่าใช่เห็นได้ชัดว่าไม่เป็นมิตรเล็กน้อย อาจารย์เจ็ดวงแหวนกล่าวด้วยความเคารพหลังจากการสอบสวนของเราเรื่องนี้เป็นเช่นนี้เซี่ยเซี่ยนักเรียนที่ทำงานในชั้นเรียนหนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเดินออกจากหอพักของเขาในตอนกลางคืน เพราะเขาไม่รู้ว่าหยวนเอินได้ย้ายไปอยู่หอพักเขาเข้าใจผิดคิดว่ามีขโมยแอบเข้าไปในหอพักนักศึกษาและทำงานจึงไปตรวจสอบแต่บังเอิญเห็นหยวนเอินเยี่ยหุยกำลังอาบน้ำอยู่เขาพูดเช่นนี้และของเขาสีหน้าเจือนลงเล็กน้อย ใช่ชื่อเต็มของหยวนเอินควรเป็นหยวนเอินเยี่ยหุย ต่อมาหยวนเอินพบว่ามีคนเห็นร่างของหญิงสาว เธอจึงยิงเซี่ยเซี่ยด้วยความโกรธเนื่องจากเล่อเจิ้งอยู่ค้นพบวิญญาณนางฟ้าที่ตกสู่บาปของหยวนเอิน เขาจึงเข้าใจผิดและโยนตัวเองเข้าสู่การต่อสู้ถังอูหลินทั้งสามเข้าร่วมอีกครั้งสิ่งนี้นำไปสู่การทะเลาะวิวาท หลังจากได้ยินคำอธิบายของปรมาจารย์ชุดเกราะศึกเจ็ดวงแหวนไช่เย่เอ๋อก็ อดไม่ได้ที่จะแปลก ใช่เซี่ยเซี่ยที่แอบดูเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำลังอาบน้ำทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรือไม่ใช่เย่เอ๋อพูดอย่างเย็นชา ทั้งอูหลินตกตะลึงเมื่อได้ยินเธอพูดแบบนี้เห็นได้ชัดว่าใช่เย่เอ๋ออยู่ข้างหยวนเอินหากมีคุณภาพเช่นนี้เซี่ยเซี่ยจะประสบปัญหาใหญ่ เขารีบก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าผู้อาวุโสไม่ใช่อย่างนั้นเซี่ยเซี่ยคิดผิดว่ามีคนเข้ามาในบริเวณหอพักของเรา ดังนั้นเขาจึงไปตรวจสอบเขาไม่รู้ว่าหยวนเอินอาศัยอยู่ที่ไหน มันเป็นเพียงความเข้าใจผิด เดิมทีคุณใช่ไม่จำเป็นต้องออกมาจัดการเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้แต่เธอมีอีกตัวตนหนึ่งนั่นคือครูใหญ่ของชั้นเรียนประถมสองนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมาที่นี่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่เย่เอ๋อมองไปที่ถังอูหลินอย่างใจเย็นถ้าอย่างนั้นหยวนเอินก็ไม่เห็นเป็นอะไร นี่ถังอูหลินก็พูดไม่ออกเช่นกันเรื่องนี้เดือดร้อนจริงๆความผิดใครวิเคราะห์ไม่ออก คุณใช่ตะคอกอย่างเย็นชาเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้ว นักเรียนทั้งหกคนของคุณไม่มีหลอดไฟประหยัดพลังงานเลยเปิดเทอมมานานแค่ไหนแล้ว หากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไม่เพียงพอที่จะเที่ยงธรรมโดยไม่มีการลงโทษเซี่ยเซี่ยในฐานะผู้ยุยงให้เกิดเหตุการณ์นี้ฉันไม่สนว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม คะแนนสะสม ห้าพัน คะแนนจะถูกหักคุณต้องชำระภายในสามเดือนมิฉะนั้นคุณจะถูกไล่ออกจากโรงเรียน พร้อมกันนี้คุณจะได้รับการชดเชยหยวนเอินสำหรับความเสียหายทางจิตใจ หนึ่งหมื่น คะแนนสมทบชดใช้